ให้คนละใบนะใครที่จะได้กลับบ้านแล้วจะได้ใบใหญ่สุดเลย
แบบนี้อีกแล้วหนูมีแล้วค่ะ
ผมก็มีแล้วครับ
อย่าใจร้ายกับอาหมอมีหนวดนักสิ
หมาน้อยหมาน้อยน่ารักจังเลย น่ารักจังจริงด้วย
ขอให้นะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอด้วยขอด้วยขอด้วย ผมขอดาบวิเศษนะคะพี่หมอหนูขอกระต่ายค่ะพี่หมอสุดหล่อ
จ้าจะต้องทีละคนนะทีละคน
นี่เมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรเนาะ
พี่หมอสุดหล่อ พี่หมอสุดหล่อขอด้วยนะ
ขอด้วยครับ
อ่ะดาบวิเศษ
ขอบคุณดาบขอด้วย
ยอมรับความจริงเธออาหมอมีหนวด เห็นพี่หมอสุดหล่อไหมน่าสนใจกว่านายตั้งเยอะ นายไม่มีจินตนาการให้แต่สติ๊กเกอร์นายไม่เบื่อแต่เด็กๆเบื่อ
มีคนรับช่วงต่อฉันแล้วฉันไม่ต้องเหนื่อยแล้ว แปลว่าฉันตาถึงจริงๆนี่จำได้ไหมตอนที่เฮยทีมเลือกคนใครๆก็เลือกแลลี่มีแต่ฉันที่ตาถึงเลือกมามืดอย่างแม็กซ์ไว้น่ะ
จ้าจ้าจ้าได้ผู้สืบทอดแล้วนี่ นายเกษียณได้แล้วไหนๆก็ ตกยุคไปแล้ว
ตกยุคเหรอ
สวยจังเลย
เลิกงานแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ
ไม่มีที่ไปจะรีบไปไหนเล่า
นี่ดูซิว่าใครมา
วันนี้หน้าตาสดชื่นจัง
มีประกายแสงออกมาจากตัวของเธอด้วยนะ
พูดซะเวอร์เลย ฉันว่าเคลียร์ของเสร็จแล้วจะไปเยี่ยมเธอพอดี
ขอบใจนะ สลับเวรกันพาฉันไปเดินเล่นเอาของกินไปให้ฉันด้วย
พวกเรามัวแต่ทำงานไม่มีเวลาให้เธอเลย
เลิกกันหรือยังมีคนต้องอยู่เวรไหม
ฉันไม่ต้อง
ฉันก็ไม่ต้อง
แปลว่าไปได้แล้ว งั้นเราไปกินข้าวด้วยกันนั่งคุยกันนานๆหมอให้จือหัวออกไปได้
เอาสิฉันเก็บของก่อนนะเอาไม่ฉันต้องรีบโทรไปจองโต๊ะก่อนจือหัวเธออยากกินซุกี้หรือว่าร้องเพลงดี เราจองห้องปาร์ตี้เลยดีไหม
วันนี้วันศุกร์เพิ่งจองตอนนี้ถึงจองได้ก็ไม่ใช่ห้องดีหรอกนะ
จือหัว
เราจะไปกินข้าวกับจือหัวไปด้วยกันไหม
เอาสิ
แคน วันไหนว่างๆไปกินบะหมี่ร้านเธอดีไหม
โอ้โหฉันกินทุกวันขอกินอย่างอื่นเถอะ
ฉันไม่เคยกินนี่นา
เบื่อจะตายอยู่แล้ว
ฮัลโหล ครับ เป็นอาการปกติ ให้กินยาเหมือนเดิมเลย จะต้องเก็บปัสสาวะไว้ตรวจ โอเค ถ้ามีอะไรโทรมาก็แล้วกัน
แม็ก จะไปไหนเหรอ
คุณแม่ ก็คือแม่ฉันเอง
แม่เหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานไม่น่าจะเคยเจอ
หวัดดีจ้ะ
อ๋อ สวัสดี
สวัสดีครับ นายปิดบังเราทำไม
ถ้าพวกเราไม่เห็นเองกับตาจะปิดพวกเราอีกนานไหมเนี่ย
แย่จังนี่เราเคยนินทาอาจารย์จงต่อหน้าเขาหรือเปล่า
ไม่เคยช่วยละเว้นฉันเถอะนะที่ไม่พูดเพราะกลัวพวกนายจะเป็นเหมือนตอนนี้ไง
บอกมาตามตรงนะแอบเอาเราไปนินทาหรือเปล่าเนี่ย
ต่อให้ฉันเป็นคนขี้นินทาก็ต้องมีเรื่องให้นินทาด้วยนะ
นั่นนะสิแม็กซ์ไม่ใช่คนแบบนั้นถ้าจะนินทาจริงๆพวกนายนั่นแหละที่นินทาเขา
แหมเลียเก่งจริงนะเธอ
บ้าบอ
บ้าบอ
จอดรถแล้วเหรอครับ
มีที่จอดพอดี ให้คนแก่นั่งด้วยไม่ว่ากันใช่ไหม
ไม่หรอกครับ
ไม่หรอก
ไม่เลยค่ะ
ดื่มเบียร์ไหมคะ
ได้ครับ
นิดเดียวนะ แล้วพวกเราควรเรียกอาจารย์จงหรือว่าคุณป้าดีล่ะคะที่นี่ไม่ใช่สถาบันไม่ใช่โรงพยาบาลเรียกอาจารย์จงทำไมเรียกฉันฟลอร่า
ฉันว่าแม่น่าจะกลัวพวกเธอเรียกเขาแก่มากกว่า
ร้ายนะเนี่ย จะกินอะไรดีคะฟลอร่า
ชนแก้วกันก่อนดีกว่าฟลอร่า
จ้า
ชนเลย
ชนเลย
ชน
พอแล้วฉันต้องขับรถ
แม่ดื่มเลยครับเดี๋ยวผมขับเอง
แม็กซ์กตัญญูดีจัง
ยังสู้เธอไม่ได้หรอก
อ่ะชน เราขอให้จือหัวหายวันหายคืนขอให้ทุกคนผ่านการสอบอย่างฉลุย ทดสอบความจำฉันหน่อยนะเมื่อกี้คุยกันว่าเธอคือหมอวางแผนครอบครัวสามคนนี้เป็นศัลยแพทย์ เธอคือวิสัญญีแพทย์ใช่ไหม
เก่งจังเลยค่ะเราแค่พูดเฉยๆก็จำได้หมดเลยเหรอคะเนี่ย
พอชมอีกเดี๋ยวจะลอย
เก่งจริงอ่ะ